SAM ครับ SAM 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 โอ้ shit สองลูกครับ โพอัพโพอัพโพอัพ SAM launch เบรกครับ เบรกออกก่อน โอเค ไม่ง่ายนะครับ SAM สองลูกครับ เบรกเบรก สวัสดีครับ พบกับ FABI อีกแล้วนะครับ ใน Digital Combat Simulator วันนี้เราจะมาขับ เอฟ สิบหก นะครับ กับการใช้ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick นะครับ เข้าโจมตี SAM ในระยะใกล้นะครับ พร้อมกับการบินต่ำในการเข้าโจมตีนะครับ โดยบริเวณรอบๆนะครับที่เข้าไปโจมตีส่วนมากก็จะเป็นพื้นที่ที่มี SAM ตั้งอยู่ซะส่วนมากนะครับ ก็ตั้งไม่ห่างกันมากนะครับ ในระยะ สิบ กิโลต่อ สิบ กิโลประมาณนี้นะครับ ก็จะได้บินโจมตีแล้วก็บิน defense ในเวลาเดียวกันเลยนะครับ ละสายตาจากจุด SAM ที่เข้าไปโจมตีไม่ได้เลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดไม่มองเห็นแล้วเขายิงมานี่ก็จบเลยนะครับ กับระยะที่ต้องเข้าโจมตีนะครับไม่เกิน สิบ กิโลเมตร บอกว่าเป็นระยะที่ SAM ยิงเข้าหาตัวเราได้ไม่ถึงกี่วิเองนะครับ โอเค เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอวันนี้จะเป็นยังไงก็ฝากรับชมไว้ด้วยนะครับ เอ จี Master Arm Weapon สลับไปจอ Maverick Page ครับ เราจะสอดแนมดูข้างในก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ซูมจากระยะไกล ตรงนี้น่าจะเป็น SAM แล้วก็ส่วนมาก มี SAM อยู่ สองจุดนะครับ เท่าที่เห็น มียานเกาะอยู่ตรงนี้จุดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะยิงปิด SAM ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยจัดการยานเกาะทีหลัง Mark Point ไว้นะครับ ก่อนที่จะเข้าถึงผมขออนุญาตเช็ค fuel นะครับ ตัว external ที่อยู่ปีกทางซ้ายและขวานะครับ ที่เป็นน้ำมันถังน้ำมันสำรอง เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเข้าใกล้ระยะเราจะต้องทิ้งถังน้ำมันสำรองออกนะครับ เพื่อความคล่องตัวในการเข้าต่อสู้ครับ SAM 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 โอเค Maverick lock ครับ ไรเฟิลเช็คไปที่มี SAM ยิงเข้ามานะครับ ผมว่าละ SAM สองลูกครับ เบรกเบรกเบรกออกไปทางซ้ายนะครับ เยอะหน่อย เหมือนจะมี SAM อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้ๆกัน Target Lock ครับ สลับไปที่จอ Maverick ครับ เล็งจอ Maverick นะครับ เข้าหาจุด SAM ที่เราล็อกได้เมื่อกี้นะครับ ล็อกไม่ได้ครับ ขอเป้าใกล้กว่านี้ครับ เป้านี้ได้หรือเปล่า ล็อก ไม่ล็อกนะครับ ล็อกเถอะ SAM ครับ SAM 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 โอ้ shit No over G ครับ เมื่อกี้ Maverick ผมไม่ล็อกนะครับ เราวนกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมล็อกคันนี้ไว้นะเมื่อกี้ เอ่อ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็น เอส เอ หก เดี๋ยวล็อก เอส เอ หก ไว้นะครับ Target Lock Maverick Page โอเค มี เอส เอ หก ข้างหลังนะครับ อีกจุดหนึ่งกำลังยิงเข้ามา Defending ครับ เหมือนตรงนี้จะไม่ได้มี SAM จุดเดียวนะครับ แซมอีกลูกหนึ่งครับข้างหน้า Maverick Page เตรียมล็อก Maverick ล็อกครับ ไรเฟิล เบรกออกขวาครับ SAM ครับ defense ขวา ฐาน SAM โดนยิงไปแล้วแต่ SAM ยังทำงานอยู่ โอเค มันจะมี เอส เอ หก อยู่นะครับ อีกจุดหนึ่งอยู่ข้างใน SAM ล็อก Maverick ล็อกครับ rifle แล้วก็ล็อกอีกจุดหนึ่งครับ Maverick rifle ครับ ลง defending ครับ ทางซ้าย ไม่แน่ใจว่า SAM หมดหรือยังนะครับ เหมือนยังมี spike มาจาก อ๋อ มันเป็น spike มาจากข้างหน้าเรานะครับ ไม่ใช่จุดที่เราอยู่ จุดที่เรามองอยู่ Maverick เราเหลืออีก สองลูกนะครับ เราจัดการอีกสองจุดข้างใน โอเค พอจะมองเห็นนะครับ สองจุดที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้ น่าจะเป็นยานเกาะเฉยๆนะครับ ไรเฟิล แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ไรเฟิล มี SAM นะครับ spike เข้ามา สองลูกครับ โพอัพ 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 โอเค อีกลูกหนึ่งเข้าระยะ ยี่สิบ nautical mile ครับ เอ่อ น้ำมัน เจ็ดพัน กว่าๆปอนด์ แล้วก็ ผมจะต้องทิ้งถังน้ำมันสำรองอีก สองถังออกแล้วนะครับ ตอนนี้เราเหลือแค่ Maverick นะครับ หก ลูกเครื่องเบาขึ้น แล้วก็ความคล่องตัวก็สูงขึ้นครับ เข้าใกล้ระยะ SAM นะครับ ที่เราต้องเข้าไป
You got yourself into all sorts then.
แล้วก็ ปรับเข้า Weapon Mode ครับ Maverick Page กำลังมองหาจุด SAM นะครับ ข้างหน้าเรา มี spike นะครับ มาจากข้างหน้า โอเค เหมือนเขาจะเจอเราบินเข้ามาแล้วนะครับ chaff flare ตอนนี้ก็เปิดเรียบร้อย Maverick ยังไม่เข้าระยะนะครับ โอเค ผมจะ เอ บี นะครับ After Burner สู้ ถ้าเกิดเขายิงเข้ามาก่อน ผมจะเบรกออกซ้ายไปเลยนะครับ เบรกออกซ้ายหนีก่อนเลย ผมล็อกเป้าไปที่ SAM นะครับ ฐานยิง SAM SAM launch เบรกครับ เบรกออกก่อน โอเค ไม่ง่ายนะครับ หลบได้ลูกหนึ่งนะครับ เห็นจุดชัดเจนครับ จุดที่ SAM ยิงขึ้นมา ปิด after burner โอเค เราจะวนเข้าไปหาเป้ายิงอีกรอบนึงนะครับ เมื่อกี้ไกลเกินไป มันจะมี SAM อีกจุดหนึ่งอยู่ใกล้ๆเรานะครับ โอเค เราโฟกัสไปที่จุดหลักนะครับ SAM ที่เราจะโจมตี ผมจะวนเข้าไปยิงอีกรอบนึง โอเค ลด speed ลงนะครับ ลด throttle SAM น่าจะเป็นจุดตรงนี้นะครับ โอเค Maverick ล็อกครับ ไรเฟิลเบรกออกขวา โอเค เข้าเป้าครับ ผมรู้สึกว่าผมอยู่ใกล้ไปหรือเปล่า SAM เหมือนจะไม่ทำงานนะ เงียบไปแล้ว โอโอเค มี spike เข้ามานะครับ ลดระดับความสูงก่อน วนไปทางขวานะครับ แล้วก็จะเข้ามาหาเป้าอีกรอบหนึ่ง มันจะเข้าใกล้เกินไปนะครับ ค้นหาเป้า ซูมครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเป้า SAM นะครับ Maverick ผมไม่ล็อก Maverick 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 SAM ยิงนะครับ โอ้ เหมือนจะใกล้เกินไปนะครับ เมื่อกี้ Maverick ผมไม่ล็อกสักที มีลูกหนึ่งครับ ตามหลังมา สายไฟ โอเค โอเค ทำไม Maverick ผมมันไม่ล็อกเป้าเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต reset Maverick เมื่อกี้ผมบินเข้าไปใกล้มากๆเลยครับ ชิดหัวจะชนกันอยู่แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูง เจ็ดพัน อยู่สูงเกินไปนะ โอเค อย่างนี้ได้อยู่นะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นคัน ตรงนี้หรือเปล่า โอเค ไรเฟิลครับ เบรกออกขวาอีกรอบหนึ่งนะครับ เหมือนเมื่อกี้ที่ผมพยายามล็อกก็จะเป็นคันที่เป็นโดนยิงไปแล้วนะครับ ก็เลย ล็อกไม่ได้ ต้องมองเป้าดีๆนะครับ มันมืดด้วย โอเค SAM kill ครับ เหลืออีกเป้าหนึ่งที่อยู่ ใกล้ๆกัน มองยากมากนะครับ ไม่รู้ว่าเป้าไหนที่โดนยิงแล้ว เป้าไหนที่ยังไม่โดนยิง โอเค เข้าไปเช็คอีกรอบนึงครับ มีสไปค์เข้ามาครับ น่าจะเป็นเป้าที่อยู่ ติดกับ ที่เรายิงไปรอบนั้นนะครับ โอเค Maverick ล็อกครับ แล้วก็ไรเฟิลไปแล้ว ลดระดับความสูงลงครับ สายไฟครับ โอเค Impact ไหม ทำไมผมไม่เห็น Maverick ชนเป้า โอเค Impact ครับ ได้ SAM อีกชุดหนึ่ง เหมือนจะหมดแล้วหรือเปล่า หรือยังมีเป้าที่ มันผมจะเห็นสองเป้านะครับ ติดถนน Maverick เหลืออีก สาม สามลูกครับ ยิงได้อีกสามเป้า เราจะหันเข้าไปดู จุด เดิมนะครับ เหมือนยังจะมี เอส เอ หก อยู่นะครับ โอเค ตรงนี้หรือเปล่า เอส เอ หก โอเค Maverick ล็อกครับ ไรเฟิล โอเค หลบเข้ามาก่อนนะครับ บินต่ำเข้ามาก่อน Impact ครับ เราบินใกล้มากเลยครับ เหมือนกระสุนเขาจะหมดไปแล้วนะครับ เลยไม่สามารถยิงขึ้นมาได้แล้ว เดี๋ยวเราเคลียร์เป้าที่เหลือนะครับ ที่เป็นยานเกาะที่พอจะมองเห็นได้นะครับ เหมือนจะไม่มี SAM แล้วนะครับ จุดข้างหน้าเรา เงียบไปแล้ว อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ไม่พบเห็นแล้วก็ข้างในค่อนข้างจะเงียบแล้วนะครับ ผมจะหาเป้าที่สามารถยิงได้ น่าจะมีเป้าตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน โอเค ไรเฟิลครับ แล้วก็เป้าตรงนี้นะครับ อีกเป้าหนึ่ง โอเค ไรเฟิลครับ เคลียร์จุด SAM ครับ มียานเกาะ ยิง taser ขึ้นมานะครับ ผมเบรกออกไปทางซ้าย เมื่อกี้เหมือนจะเป็นคันนี้เนาะที่ยิงเข้ามา Maverick ผม หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองใช้เป็น gun mode ยิงดู จะยิงเข้าหรือเปล่า โอเค มาสวยนะครับ กันกันกัน มีคันหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ โอเค gun mode ปิด gun mode ครับ ปิด เอ จี mode อาร์ ที บี เอาละครับ คลิปวิดีโอสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่มาบินสนุกๆนะครับ วันนี้ไม่มีคอนเทนต์มากมาย เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ